สวัสดีครับครับแล้วหลายคนเนาะอาจจะเคยคุ้นๆหน้ากับพี่เขาแล้วนะครับเคยเห็นคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
TikTok เขาบ้างแล้ววันนี้ก็แบบอยู่กับพี่สบาภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะซึ่งเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าแม่ประดู่แห่งนี้นะครับวันนี้ก็จะให้พี่สบาภัยรบกวนพี่สบาภัยในการพาไปมูตามจุดต่างๆหรือว่าบอกทริคการมูเจ้าแม่ประดู่ว่ามีความเป็นมาหรืออะไรยังไงมามาถึงอย่างแรกเลยคือต้องทำยังไงก่อน
อ่ะก่อนอื่นเราเข้ามาถึงใช่ป่ะเราก็เข้าไปข้างในเพื่อซื้อของไหว้ ถ้าเรามีชุดไหว้อยู่แล้วซื้อผลไม้มาไหว้อย่างเงี้ยเราก็จัดเตรียมธูปเทียนที่นี่มีแบบมีของครบให้ไหว้ยกเว้นผลไม้
ครับ ครับ
ดอกไม้ไหว้ได้เลย
ครับ
อ่ะซื้อธูปเทียนเสร็จแล้วก็จุดแรกที่เราจะไหว้ก็คือ เทียนจริงๆเทียนต้องมีสองคู่ก็คือจะไหว้ทีกงเนาะ
อ่าทีโกงทีโกงคือฟ้าดินใช่ไหมครับฟ้าดิน
แล้วก็อาม่า ฟ้าดินใช่ใช่ค่ะ จุดแรกก็คือฟ้าดินห้าดอก เราจะมีป้ายตามนี้นะคะ ทุกคนก็คือเราสามารถดูป้ายตามนี้ได้เลยนะคะ จุดแรกทีกงคือสำคัญก็คือทีกงนะ